อุ้ย อุ้ยนะ อุ้ยนะ ลูก Teddy เหรอลูกอ่ะอ่ะอ่ะหนูอ่ะอ่ะอ่ะ Teddy ให้ลูกกินให้ลูกกินลูกให้ลูกกินอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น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  นะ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 ดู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 แม่ให้ลูกกินบ้างอ่ะอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนนะอุ้ย อ่ะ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 เทสอ่ะเทสอ่ะเทสอ่ะ อ่ะ อ่ะมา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 หนุ้ยสวัสดีค่ะก่อนไหนผู้หญิงผู้ชายสวัสดีค่ะก่อนไหนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ นะนะไม่แย่งไม่แย่งแม่ เนี่ยสวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีเอ๊ะเอ๊ะสวัสดีก่อน ถ่ายให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าดูนี่ลูก Teddy เอ๊ะเน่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 มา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 อันเน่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 มาลูกมา เน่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  สวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อนอ่ะสวัสดีก่อนเน่เน่สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม เน่เน่สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ อุ้ย นี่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 น่ารักจังเลยว่ะอันเน่เน่เน่สวัสดีค่ะก่อนอันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อนลูก เนี่ยสวัสดีค่ะก่อน no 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 เน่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  สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกัน เอ๊ะเน่ เน่สวัสดีค่ะกันมาเน่เน่ อืมอร่อย อร่อยอ่ะพี่หนุนมาพี่หนุนมาอ่ะ กินเฟรนช์ฟรายเหมือนพ่อเลยอ่ะกินเฟรนช์ฟรายเหมือน เหมือนพี่เทสเลย อันนั้นนั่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 นอันนั้นแม่เหมือน Teddy เลยอ่ะ ฮะ ฮะโอ้ยขนสวยมากเลยอ่ะลูกหืมนะ ขนสวยมากเลย ดู สวัสดีครับก่อนหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสาม เอ๊ะ อาตีอ่ะอ่ะอ่ะ นะนะนะเอ๊ะ นี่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  นั่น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 เออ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 กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหม อันแน่แน่แน่ Teddy มา Teddy มา Teddy ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนมาอันแน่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  แน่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  ฮะมามาอันแน่แน่ อันแน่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  สวัสดีค่ะก่อน หืม แน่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 มาแล้วมามา ขนสวยมากสีดำเลยอันแน่ลูก Teddy เหรอคะอันหนูเป็นลูก Teddy เหรอคะหน้าเหมือน Teddy ไหมคะอันนั้นนั่นนะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นเน่เน่เน่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกันหนึ่งสองสามกันหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามก่อนลูกหนึ่งสองสามกันหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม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  อ่ะหนึ่งสองสาม ก่อนหนึ่งสองสามเอ๊ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนหนึ่งเอ๊ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อน no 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 สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนขอมือหน่อยสวัสดีค่ะหน่อยมา เอ๊ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว no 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 สวัสดีค่ะก่อนขอมือหน่อยขอมือหน่อยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนค่ะเอ๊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 ะ no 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 สวัสดีค่ะก่อนมา สวัสดีค่ะก่อนมามาสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเนะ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  no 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 สวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดีค่ะอย่างนี้สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อน เร็วสวัสดีค่ะก่อน เร็วเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วเร็วมามามาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนนี่สวัสดีค่ะเร็ว เร็วเฮ้ย กูเก๋มามามาเอาได้มาอ่ะมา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 อ่ะมาลูกมามามาอันไหนแน่แน่อันไหน ฮะไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะเอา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 มามัมลูกมามัมมามัม นะนะนะมามัมแล้วมามัมแล้วมามัมแล้วคนเก่งแล้ว วิวิวิอ่ะวิวิวิ อ่ะวิวิวิ เอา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  เอาเอาเอา กินดีๆลูกกินดีๆอ่ะดีๆนะดีๆนะคะ อ่ะดีๆค่ะนี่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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่นี่อ่ะเออมัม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 ดีๆ เอา อ่ะเน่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  อ่ะเน่เน่เน่ นั่งลงลูกนั่งลงโอเค เอาเอาเอาล่วงละล่วงละล่วงละอ่ะ ทำดีๆทำดีๆทำดีๆ <laughs> เอ้าเอ้าอันนั้นนะเอ้าเอ้าเอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะเนี่ยฮะอุ้ยอ่ะตกอีกแล้วตกอีก <laughs> Take over bed ป๊าป๊าเหรอจ๊ะฮะ Take over bed ป๊าป๊าจ้ะ <laughs> ลูก Teddy อ่ะฮะอ่าปีโปรด Teddy เหรอจ๊ะฮะอันนะรู้จักพ่อตัวเองว่าพ่อตัวเองชื่อ Teddy นะฮะให้หนูเป็นลูกพ่อเท็ดครับ หนูเป็นลูกพ่อ Teddy ครับอุ้ยหน้าเหมือนไหมเนี่ยฮะหน้าเหมือนพี่เท็ดไหมเนี่ยฮะหนูเป็นลูกพ่อเท็ดครับ พ่อเท็ดกับแม่หนุนครับ <laughs> หนูเป็นลูกพ่อเท็ดกับแม่หนุนครับ เออ อันนี้ นี่ นี่แม่หนุนพ่อเท็ดไปไหนพ่อเท็ดนะฮะหนูเป็นลูกพ่อเท็ดครับอุ้ยนะฮะอุ้ยนะ หนูเป็นลูกพ่อ Teddy ครับเฮ้ยเฮ้ยเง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 ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอุ้ยตกใจอ่ะตกใจอ่ะดุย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 อ่ะดุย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 เฮ้ยเก่งจังเลยพี่เฟิร์สจะเลี้ยงไหมพี่เฟิร์สจะเลี้ยงหนูไหมนอนเตะเปตัดปาดแบบเนี้ยนะจะเลี้ยงหนูไหมฮะจะเลี้ยงหนูไหมหนูเป็นผู้หญิงนะคะหนูเป็นผู้หญิงนะจะเลี้ยงหนูไหมจะเลี้ยงหนูไหม <laughs>